สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมเป็นดินดุครับ
รัชนีมหานิยมค่ะ
ครับพบกับเรานะครับในรายการ
รัชกับดุ๊กทัวร์ซีรี
ทัวร์ซีรีส์นะครับ
ส์
ตอนนี้อยู่ที่ไหนเนี่ย
วันนี้อยู่ที่จังหวัดเชียงรายเจ้า
ครับ โอ้โหแม่มาเหนือเอาเลยนะเนี่ย
เอาเลย <laughs> เพราะว่า
ทำกลมกลืนทำเนียน
วัฒนธรรมให้ใส่ไง พี่เขาที่มาต้อนรับเราเขาบอกว่าไหนๆมาเมืองเชียงไฮ้แล้วเนี่ย
ครับผม นะก็ นะ
ก็ต้องเป็นสาวเชียงไฮ้กันนิดน
โปรึโมทชุดเขาหน่อยนี่ก็เป็น่ชุดพื้นเมืองเขา
ง ใช ใช่ค่ะ
สวยงามมาก
สวยงามมากไหม
นะครับมาก เนี่ยดูสิสะพัดทรงพัดสิ้นเนี่ยดูสิ
<laughs> โอ้ย
อะไรอะ
กางเกงยีน
อะไรอะ
ก็แหมใส่คุมๆไว้ก่อน
อ๋อมันจะได้เดินทำงานถนัดงี้ใช่ไหมอ๋อ
ใช่เดี๋ยวหลุดหลุดขึ้นมาจะนึกว่าไงอ่ะ
ครับผมอ่ะเดี๋ยวไปตักบาตรกันนะแล้วเดี๋ยวไปคุยกับนี่เลย
ฮะ
กรรมการสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเขารออยู่
เหรอ แต่ตอนนี้หนาวมากๆเลยอ่ะ
ก็ใส่ชุดนี้มันก็หนาว
เดี๋ยวขอไปเปลี่ยนชุดหน่อยนะ
นี่ต้องไปชุด
แล้วก็เดี๋ยวไปตักบาตรใช่ไหม
ใช่ใช่ตักบาตรสองแผ่นดิน
ตักบาตรแล้วก็ไปเจอพี่นก
พี่นกเป็นผู้ใด
พี่นกเป็นกรรมการสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว
โอ้โหตายาวมากเลยอะ
อะไรอะทำไมมันอยู่ในสมองอยู่แล้วนะ
สายตายาว เหรอไม่ใช่ตายาว
นี่ชุดก็ของเขานะเนี่ย
อ๋อถึงว่าจำได้
เดี๋ยวก็ต้องไปคืนชุดเขาอีกเนี่ย
โอเคโอเค
นะ
แต่เดี๋ยวช่วงนี้นะครับไปฟังท่านผู้ว่าอวยพรให้กับหนังสือพิมพ์สยามธุรกิจก่อนครับ
ค่ะ
ครับเนื่องในโอกาสหนังสือพิมพ์ธุรกิจรายสัปดาห์สยามธุรกิจ มีอายุครบรอบ 20 ปีนะครับกับผมขออวยพรให้ ผู้บริหาร และกิจการของหนังสือพิมพ์สยามธุรกิจ จงประสบแต่ความรุ่งเรืองนะครับแล้วก็ขอให้นิตยสารสยามธุรกิจนี้นะครับอยู่คู่กับ วงการเศรษฐกิจ มีสาระสร้างประโยชน์ให้กับสังคมต่อไปครับ
เราตระหนักดีว่าการสร้างธุรกิจขายตรงที่ดีและมั่นคงนั้นคือรากฐานสำคัญในการมอบคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับสังคมไทย ด้วยรางวัลแห่งเกียรติยศสาขาสร้างงานสร้างอาชีพและรางวัลคืนชีวิตใหม่ให้สังคมไทย3 ปีซ้อน วันนี้เราพร้อมขยายธุรกิจเครือข่าย Neo Life ไปสู่อาเซียนคุณพร้อมหรือยังที่จะก้าวสู่ความสำเร็จกับเรา ก้าวสู่ 15 ปี Neo Life ก้าวไกลสู่สากล
ผลิตภัณฑ์ Bio Advanced Day Cream ผสมสารสกัดจากทองคำ องุ่น โสม และเห็ดหลินจือ ช่วยปกป้องผิวพรรณรักให้ดูสว่างใส พร้อมรับกับภารกิจใหม่ระหว่างวัน Bio Advanced Day Cream หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Pure Sente
เขาใหญ่สราญรมย์รีสอร์ท พร้อมต้อนรับทุกท่านด้วยห้องพักหลากหลายสไตล์ หลากหลายรูปแบบ เขาใหญ่สราญรมย์รีสอร์ทเปิดบริการแล้ว สนใจติดต่อสอบถาม 095 639 8042
เหนือกลางอีสานและใต้แผ่นดินของไทยล้วนคนดีมากมี ประวัติศาสตร์นับพันพันปีแผ่นดินถิ่นนี้คือควานทองของไทย อีกทั้งโบราณสถานวัดวาอารามสวยงามจับใจ วัฒนธรรมของชนชาติไทยบันทึกเอาไว้เมืองไทยของเรามาท่องเที่ยวไป ทั่วทุกแห่งทั่วทิศทั่วแดนทั่วแผ่นดินไทย
ครับผมและตอนนี้ก็อยู่กับพี่นกนะครับ สวัสดีครับ
พี่สวัสดีค่
สวัสดีค่
แล้วอีก
ะ
ะ
ท่านหนึ่งล่ะครับ
สวัสดีครับ
อ๋ออีกท่านหนึ่ง
สวัสดีครับ
อีกท่านหนึ่งนะคะเป็นผู้ริเริ่มโครงการตักบาตรริมโขงนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
คุณธันวาเหลี่ยมพันธ์นะคะที่เชียงของเนี่ยเราเรียกกันว่าโกไข่ค่ะ
ครับผมสวัสดีอีกที
อ๋อสวัสดีครั้ง
สวัสดี
ครับสวัสดี
ค่ะ
ครับสวัสดี
ครับ
พี่โกไข่
ครั้ง
อ๋อนี่เมื่อกี้ที่เราตักบาตรกันเนี่ย
ใช่
ค่ะ
โกไข่เป็นคนริเริ่ม
ใช่ค่ะ
ครับ
อืม
ทำไมน่ารักจังเลยแบบคิดได้ยังไงมาติดตักบาตรริมโขงอะพี่โกไข่
อ่า
คือจริงๆแล้วนี่เราก็คุยกันหลายๆครั้งระหว่างคนเชียงของด้วยกันนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ว่า
ค่ะ
เชียงของนี่มันมีอะไรมันมีเสน่ห์ในตัว
ค่ะ
อืม
ลึกๆซึ่งเกิดจาก ความสวยสดงดงามของธรรมชาติ
ครับ
ค่ะ
และก็วัฒนธรรมพื้นเมืองล้านนาทางเหนือ
ค่ะ อ่า
นะฮะอันนี้เราก็เลยมาคิดว่า เราน่าจะมีกิจกรรมอะไรที่ดีๆงาม
ครับ
ค่ะ
ๆแล้วก็น่ารักเหมาะสำหรับครอบครัวของคนเชียงของแล้วก็สำหรับผู้ที่มาเยี่ยมเยือนเชียงของ
เชียง
เราก็เลยคุยกันจนตกผลึกถึงว่า
อ๋อ
ครับ
โครงการตักบาตรริมโขงเนี่ย เพราะถนนเส้นนี้นี่พระสามารถเดินบิณฑบาตตลอด
ค่ะ
อืม
แนวริมโขง
อ๋อ
ทุกย่างก้าวของพระที่บิณฑบาตนี่จะเห็นน้ำโขงตลอด
ครับ
โอ้โห
ก็เลยเป็นที่มาของตักบาตรริมโขงที่เชียงของ
เป็นเห็นแบบตักบาตรส
อืม
สองแผ่นดิน
สองแผ่นดินกัน
องแผ่นดิน
ค่ะ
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 พระนี่มาจากวัดทางไหนฮะ
จริงๆแล้วพระนี่ที่เรา ไปนำเรียนกับ ท่านพระครูบวรนะฮะซึ่งเป็นเจ้าคณะอำเภอ
ค่ะ
ซึ่งท่านก็ตอบรับ สนับสนุนอย่างดีมากเขาบอกว่าเป็นกิจกรรมที่น่าส่งเสริม ของคนท้องถิ่น
ค่ะ
ซึ่งคิดได้เริ่มโดยภาคประชาชน
ครับ
นะเราก็นำเรื่องนี้ไปปรึกษาทุกฝ่ายไม่ว่าทางพระสงฆ์นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่ของรัฐไม่ว่าเจ้าที่ของท้องถิ่นเทศบาลที่เกี่ยวข้องให้การตอบรับเป็นอย่างดี
ค่ะ ดีมาก
ก็เป็นประเพณีที่แบบว่าสืบทอดกันมาเลยตอนนี้เป็นกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวก็สามารถมาร่วมได้
ครับ ใช่ครับ
ทุกวันอะไรฮะ
ปกติ
ตอนนี้เป็นทุกวันเสาร์อาทิตย์นะฮะ
ทุกวันเสาร์วันอาทิตย์
แล้วก็จะมีกรณีพิเศษขึ้นมา
อืม
ครับ
บางอย่างที่ผ่านมาเนี่ยอย่างวัน5 ธันวามหาราช
ค่ะ
อืม
ซึ่งไม่ได้ตรงกับเสาร์อาทิตย์แต่เราก็ปรึกษากันแล้วว่าเราทำให้กับ
ครับแล้วก็จัด อ๋อในหลวงครับ
ในหลวงของเรา
อืม
ค่ะ
ซึ่ง เป็นที่น่ายินดีคือทางอำเภอตอบรับทันทีเลย
อื
ครับ
อืม
ม
ก็ทุกเทศกาลวันพระใหญ่อะไรก็มีหมดอย่างนี้นะครับอ่า
ประชากร มีฮะอะไรที่มี
จากเชียงรายมาที่นี่เนี่ย125โล
ครับ
ถูกต้องไหมคะเพราะหนูเห็นเสาหลักกิโลอยู่
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะทางกิโลบอก
เก่งมากเลย
<laughs> เก่งมาก 125 โลจากเชียงรายในจังหวัดมาถึงที่นี่
มาถึงอำเภอเชียงของเนี่ย
ใช่ครับ
มาทางไหนครับ ใช้รถ หรือว่ายังไงฮะ
ถ้ามาถึงเชียงรายแล้วนะฮะก็
ครับ
ค่ะ
สามารถที่จะมาทางเข้าเชียงรายแล้วมา อำเภอเวียงชัยแล้วเข้าพญาเมงรายแล้วก็ตรงมาเชียงของ
ค่ะ ค่ะ ที่เรามากันก็คือมาจากทางเทิง
ครับ ครับ
แล้วก็สวยงามมาก
อย่างนั้นก็ได้
คือดอกซากุระเมืองไทยทุกคนต้องแวะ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 แบบ
จำได้เลย ถ่ายรูปก่อน
ถ่ายภาพก่อน
ครับผม
จะบอกให้ว่าเมืองไทยมีอะไรดีๆเยอะแยะมากมายเลย
ใช่ไม่ไปไม่รู้
อ่าใช่ใช่
ใช่ค่ะ
นะครับมาเชียงรายแล้วอีก100
แค่
กว่าโลเองก็แวะมาเชียงของ
ใช่อำเภอเชียงของ
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวมอบผลิตภัณฑ์จาก Neo Life ก่อนครับแวบมาแล้วนี่เห็นไหมอยากได้ 1ก็1อยากได้2ก็2โอเค
โอ้โห ทำไมเก่งจัง เก่งจังเลยตั้งแต่ปีใหม่มาเนี่ย
Neo Life ครับผม
โอ้ยมีวิชาอาคมเยอะ
ครับผม
ค่ะ
จากใครครับ
ขอบคุณนะคะค่ะ
ค่ะจากท่านดร.นพรุตเวชกุลค่ะ
ค่
ครับ
ฝากมาให้
ะ
ขอบคุณครับหนังสือพิมพ์สยามธุรกิจด้วยนะครับ
ค่ะนะคะจาก นีโอไลท์ค่ะ สยามธุรกิจเกาะติดทุกสถานการณ์ค่ะ20 ปีแล้วค่ะ
ครับผม
อันนี้ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เอาละครับเดี๋ยวเข้าคำถามท้ายรายการแต่ว่าจะแจกอะไรครับวันนี้
พระนี้นะฮะชื่อว่าพระศรีสุขสม
อ่
ครับ
แห่งอำเภอเชียงของนะฮะ
า
ชื่อดีจัง
แค่ฟังชื่อนี้ก็เป็นสิริมงคลแล้วนะฮะ
ใช่อยากได้อ่ะ
ครับผมคำถามประจำวันนี้นะครับระยะทางจากอำเภอเมืองเชียงรายนะครับมาถึงอำเภอเชียงของเนี่ยทั้งหมดกี่กิโลเมตรครับกอไก่ครับ
ค่ะ กอไก่125 กิโลเมตรค่ะโอ้โหเราต้องชิงก่อนเลยเนี่ย
ขอไข่ล่ะครับ
225 กิโลเมตรค่ะ
ฮะ
125 หรือ225 กิโลเมตรนะครับรีบตอบมาทาง
25 พี่นกก็ชอบโกหกคุณผู้ชมอยู่เลย
รีบตอบมาทางไลน์ของรัชกับดุ๊กทัวร์ซีรีส์นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่นกและโกไข่มากนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับครับผมแล้วพบกันใหม่นะครับกับรายการรัชกับดุ๊กทัวร์ซีรีส์วันนี้เราสี่คนลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการครับ
บริษัทนีโอไลท์อินเตอร์เนชั่นแนลขายตรงของคนไทยค่ะ
หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจ
สยามธุรกิจชาแนลค่ะ
เขาใหญ่สลานลมรีสอร์ท
นิตยสารสยามแม็กซิมัม
นิตยสารลีดเดอร์ไทม์
ผลิตภัณฑ์เพียวเซนเต้